พวก
เหมาไข่มาไปช่วยเหมาของไข่มา
นางฟ้าทั้งหลายไปเหมาเข้ามาเหรอ
ถวาย ช่วยไงเขาจะให้เป็นแสนแสนเขาบอกอยากได้ยอดถึงแสน
บอกว่าจะคิด ก็ไม่น่าเดินมาอย่างเดียว
เหรอ
วันนี้เขาจะได้แสน
ให้หลวงพ่อเสกน้ำมนต์ให้
น้ำมนต์นะหลวงพ่อ
โอ้โมทนาด้วยพวกเธอ
มาช่วยทุกงาน
แฟนคลับพี่ไข่เหรอ
<laughs> ไม่แฟนคลับหลวงพ่อ
อ๋อเหรอสาธุ
หลวงพ่อนี่เขาตัดปัจจัยมันสร้างอุโบสถด้วยแล้วก็ถวาย
อ้าวขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดรับทราบ
อุโบสถยังไม่ได้เกิด
ไม่ของพี่อ้อ
ของใคร
ศาลาปฏิบัติธรรม
ของพี่อ้อค่ะอุโบสถหนูฝากไว้
ฝากไว้หนึ่ง
พวกเธอ
และ
ซอง
แหละพวกเธอแหละ
ใช่พี่อ้อแม่
พวกเธอกลุ่มเธอใช้กลุ่มว่าอะไร
ไม่ค่ะของพี่
กลุ่ม
ไม่ซองเดียวไม่ใช่หรอ
อ้อที่เป็น ซองเดียวเนี่ยค่ะฝากให้พี่อ้อ
ซองเดียวแล้วนี่ถวายหลวงพ่อสองซอง
สาธุ
ซองนะ
โมทนาด้วย
อันนี้แยกก่อน
สาธุนะคะ
ค่ะ
แล้วของ
นี่คือเลย
ค่ะ
อะไร
อันนี้ของหมดอ่ะเดี๋ยวฝากให้พี่อ้อเอาไว้จับฉลากที่ว่าเขา
ให้เด็กจับฉลากที่ต่างจังหวัดอะ
ที่ต่างจังหวัดเหรอโมทนาด้วยรับไว้แล้ว
หนูอุดหนุนที่เนี่ยค่ะอุดหนุนที่นี่แล้วมาให้พี่
สาธุพิมพ์ไว้เลย
แล้วก็ซองด้วยฝาก
อ้อ
สาธุ
ซองนี้ให้พี่อ้อเดี๋ยวหนูฝากแม่วันดีไหม
โมทนาด้วย
ให้หลวงพ่อก็ได้
สาธุ
นี่ของวันใช่ไหม
ด้วยค่ะ
ค่ะฝากแม่วันนะ
ได้ได้ได้ โมทนาด้วยขอให้เธอ
พี่อ้อล่าง
มีแต่
แม่ล่างใช่ไหมคุณอิม
พี่อ้อล่างก็มีคนอิมครับตรงนี้
อ๋อก็แม่เจ้าแม่ทับทิมแม่เจ้าแม่กวนอิมใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่นี่คือร่างพี่อ้อ
เปล่า ได้เดี๋ยวถ่ายไว้หน่อยเดี๋ยวถือไว้เลยพูดไปเลย
ค่ะเนี่ยซองค่ะ
บอกเลยแม่อ้อ
ร่วมสร้างปูกระเบื้องอุโบสถค่ะที่อุดร
แล้วก็
นั่นแหละ
แล้วก็ขอ
ถวายของ แจกให้เด็ก
งไข่ นะคะเนี่ยหนู
ของพี่ไข่
เนี่ยหนูอุดหนุนพี่ไข่เหมาพี่ไข่มาให้
อาจารย์อ้อโปรดรับทราบ
ค่ะแล้วก็สเก็ตบอร์ดอีก3 อันฝากแม่วันไว้ค่ะ
ฝากไว้แล้วโอเคโมทนาด้วย
อ๋อให้พี่อ้อใช่ไหม
ค่ะให้พี่อ้อเนี่ย2
อ๋อ
อันนะพี่อ้อ
พี่อ้อร่วมทำบุญอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ เขาจะสร้างอุโบสถ
โมทนาด้วย สาธุขอให้เธอมีความสุขความเจริญมั่งคั่งร่ำรวย
พลังนะหลวงพ่อนะ
ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
พลัง ค่ะ
ให้มีบุญบารมีเทพเทวดาคุ้มครองด้วยแข็งแรงปลอดภัยทุกประการสำเร็จสมความปรารถนา ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีสติเป็นมีปัญญาให้เป็นนางวิสาขา
ซองไว้ไหน
ผู้มีบุญญาธิการสาธุ
สาธุนะหลวงพ่อนะ
อ่ะ
ทุกงานทุกงานรถทัวร์รถตู้หนูก็เรียกให้อยู่
โชคดี อ๋อโมทนาด้วยสาธุ
เพราะว่าแม่วันเขาบอกให้ช่วยเป็นสะพานบุญหน่อยป๋าหนูก็เรียกให้ทุกครั้ง
สาธุโมทนาด้วย
แล้วเมื่อไหร่ไปจันเนี่ยหนูจะไปดูพระ
พ่อหนูเอาเถอะไว้งี้
พ่อสมพ่อทันใจค่ะ
เหรอเธอยังไม่เคย
ให้นะ
หนู
ไปเหรอ
ไปมาแล้วครั้งหนึ่งแต่เพิ่งไปห่มผ้าแล้วก็ติดไฟสปอตไลท์
ขอไปติดให้เธอแล้วนี่
ค่ะติดห่มไปแล้วแล้วสปอตไลท์
หลวงพ่อ เสกน้ำมนต์ให้หนูด้วย
ด้วยอะพ่อหนูไปติดไว้หมดเลยที่องค์อ่ะ
เหรอ สาธุโมทนาด้วย
พ่อหนูเอาเลื่อนมาให้ตรงนี้
ครับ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 
สุขภาพแข็งแรงร่างกาย
พุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ มหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์มหาเทพเทวดาเจ้าทุกพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ทั่วทั้งจักรวาลประทานพลังอันศักดิ์สิทธิ์ให้น้ำนี้น้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด เรียบร้อยไปได้
สาธุค่ะแม่จะได้แข็งแรงจะได้อยู่สร้างบุญนะพ่อนะ
สาธุโมทนาด้วย
ฝากอันนี้ฝากด้วยเหมือนกัน
อันนี้ค่ะถวายหลวงพ่อ
ถวายหลวงพ่อก่อนแล้วค่อยฝาก
ไปแล้วนะแม่หนูไปแล้ว
มาด้วยกัน3คน
ยัง
ค่ะ
ไปหาไข่อยู่
สาธุ
อันนี้ถวายหลวงพ่อนะคะ
ยังไม่ได้ให้พวงมาลัยไข่อยู่
สาธุค่ะ
ผู้ยิ่งใหญ่สามผู้ยิ่งใหญ่สาธุ
แวะมาทางนี้ก่อน
อันนี้ฝากให้คุณ
โมทนาด้วย ร่วมบุญให้ใคร
อาจารย์อ้อเหมือนกันค่ะ
ฝากให้พี่อ้อมเหมือนกันครับ
ค่ะ
อ้อเหรออ้าว
ร่วมสร้างบุญที่อุดร
นี่ไงเนี่ยพี่อ้อ
นี่เขียนเอาไว้
เอาไว้ด้วยกันเนี่ย
ตะกี้ สองอ้อเนี่ยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวฝากให้อ้อด้วยถือไว้ด้วย
สอง
เดี๋ยวให้ไปให้แม่วันเดี๋ยวเขียนฝากให้พี่อ้อ
หลวงพ่อขอบารมี
แล้วของ
ตะกี้ซองของอ้ออยู่นี่ใช่ไหม
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่แล้วค่ะหลวงพ่อ
อยู่นี่ค่ะไม่เรียบร้อยแล้วหลวงพ่อ
อยู่รอเลยโอเคสาธุ
อันนี้ขอบารมีหลวงพ่อด้วยค่ะ
แล้วของไก่เดี๋ยวติดไว้ให้พี่อ้อเดี๋ยวหนูมาทำ
ค้าขายอยู่ขอให้ขายดี
ขอ
เหมา
ให้เธอมั่งคั่งร่ำรวยแข็งแรงมีบุญมีบารมีครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญให้มีโชคมีลาภให้มีแต่สิ่งประเสริฐบังเกิดขึ้นในตัวเธอเทพเทวดาคุ้มครองด้วยเถิด
แม่นิดไง เหมานู่นเหมานี่ ช่วยเหมือนเราทำบุญที่สถานปฏิบัติธรรม เดี๋ยวไปจันทร์เนี่ย
เรียบร้อยเธอได้บุญแล้วเดี๋ยวพี่ไข่เขาตามไป เดี๋ยวเขาตามไปติ๊บพวกเธอ
ค่ะสาธุเนี่ยเดี๋ยวหนูต้องไปแขวนพวงมาลัยก่อนยังไม่ได้แขวนเลย
มีไข่เขา เหรอเอาไปรีบๆเลยนี่แฟนคลับ
แม่ยกแม่ยก
ไม่เยอะ
ฟังไปนะ